เบส รักษ์วนีย์ รีบคอมเมนต์อย่างไว ตงตงโพสต์โชว์หุ่นล่ำขาวจั๊วะ แฟนๆแซวแอ๊วแฟนเก่ง เรียกว่าหวานไม่มีแผ่วสำหรับคู่ของพระเอกหน้าใสตงตง กฤษกร และหวานใจสาวเบส รักษ์วนีย์ ยิ่งหลังจากขอเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ ความมุ้งมิ้งก็พุ่งขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ เล่นเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถว อย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆยิ้มกริ่ม เมื่อหนุ่มตงตงได้โพสต์รูปตัวเองโชว์หุ่นล่ำขาวจั๊วะ ซึ่งงานนี้แฟนสาวอย่างเบส รักษ์วนีย์ก็ไม่รอช้า เข้ามาแอวเอินอย่างไว โดยล่าสุดหนุ่มตงตงได้โพสต์ภาพตัวเองขณะไปเที่ยวทะเลกับสาวเบส และเจ้าตัวยืนถ่ายรูปเปลือยท่อนบน โชว์หุ่นล่ำกับผิวขาวอมชมพู ลงในอินสตาแกรม ทำให้แฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆ และพลาดไม่ได้กับคนสำคัญอย่างสาวเบส ที่เมื่อเห็นรูปแล้วต้องเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวว่า ปกติมาทะเลกับเพื่อนก็เห็นเป็นสีฟ้า แต่ทำไมมากับพี่เห็นทะเลเป็นสีขาวก็ไม่รู้ ส่วนอีกรูปเป็นรูปที่ฝ่ายชายยืนหันหลัง เบสก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า หันหน้ามาหน่อยค่ะ ใจเราจะได้ตรงกัน งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันมากมาย เช่น น้องเบสอย่ายอมค่ะ ขอชุดว่ายน้ำแซ่บๆ น้องเบสจัดเลย ลูกจะได้แซ่บแพ็คคู่ไปเลยค่ะ แซวแฟนเก่งและอีกมากมาย เรียกว่าแอ๊วแฟนเก่งจริงๆ